เอาละครับตอนนี้ครับเรามาอยู่กับอีกหนึ่งบูธครับกับ Kawasaki นะครับต้องบอกว่าวันนี้ Kawasaki มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ด้วยนะครับจะเป็นรุ่นไหน ไปชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนเข้าไปเหมือนเดิมครับทุกบูธนะครับอาจจะเป็นสเปรย์บ้างเป็นเจลบ้างแล้วก็มีการลงทะเบียนแต่ผมลงทะเบียนไปแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูด้านในกันนะครับ โซนแรกครับก็จะเจอกับนี่เลยครับความคลาสสิก modern ของตัว Z900 นี่ฮะ Z900 นะครับ เครื่องยนต์แบบ4สูบเรียงนะครับด้วยความคลาสสิกแบบนี้เขาบอกว่าเป็นสปอร์ตคลาสสิก นะครับที่ให้อารมณ์เหมือนกับรถสปอร์ตนะครับแต่เรือนร่างเป็นสไตล์ของคลาสสิกไฟกลมต่างๆเรือนไมล์ที่เป็นแบบ die cut นะครับ เป็นทรงกลม นะฮะก็มีเรื่องของนะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับเป็นเข็มแบบนี้นะครับ เป็นให้อารมณ์การขับขี่ที่สบายๆแต่เร้าใจด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ นะครับ ค่อยๆไล่มาครับตัวนี้ก็จะเป็นโอ้โห ต้องบอกว่าเป็น naked ที่หลายๆคนใฝ่ฝันหลายๆคนชอบ นะครับด้วยพละกำลังเครื่องยนต์4สูบเรียงแบบ900 ซีซีการดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวและ ในเรื่องของ seat นะครับเบาะนั่งกับพื้นเนี่ยมันไม่สูงมากผมสูง168 ซีซีแต่ผมจะลองนั่งให้ดู เห็นไหม118 เซนติเมตรผม168 ซีซีเครื่องยนต์เห็นไหมครับว่า ขนาดความสูง168กับพื้นนะครับผมเกือบเหยียบไปเต็มเท้านะแต่ถ้ายืดเต็มเท้าแต่ว่าเนี่ยสบายๆเลย นะครับแล้วก็ตัวของตัว Z900 เองเนี่ยมันน้ำหนักไม่เยอะ นะครับ ซึ่งเหมาะกับชาวเอเชียแล้วก็คนที่รูปร่างไม่ค่อยสูงมากสักเท่าไหร่ นะฮะโอ้โหนี่ มาสายมัน ได้อยู่ นะครับเอาละ ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับอีกหนึ่งสี <coughs> ก็จะมีเขาจะให้ดูว่ามีสีอะไรบ้างเขาจัดเต็มมาให้เลยมีทุกสีเลยเขียวฟ้า ดำ <coughs> แล้วก็จะเป็นสีบรอนซ์ นะครับตัวนี้ก็บอกว่าโอ้โหตัวเฟรม ดูจากเฟรมนะครับที่เป็นแบบเฟรมถัก นะครับทรงกลมเนี่ยมันมีความแข็งแรงความ strong ขนาดแปลว่าสวยงามด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ นี่ฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็น ZH2 นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ มีพละกำลังเหลือเฟือ และโดดเด่นมากในเรื่องของ supercharge การดีไซน์การใช้สีสัน โอ้นี่อันนี้มีกุญแจให้ดูครับว่าเปิดยังไงนะครับ สัญลักษณ์กุญแจครับก็จะเป็นนี่ครับตัวสัญลักษณ์นะครับของ H2 เขาเลย นะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ โอ้โหเป็นจอ TFT ครับ ซึ่งความชัดเจนจะใกล้เคียงกับมือถือมากเลย นะครับ <coughs> ก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของ โหมดต่างๆได้ที่จอยสติ๊กที่อยู่ด้านซ้ายมือที่แฮนด์นี้นะครับปรับจอยสติ๊กได้นะครับในส่วนของการปรับเนี่ยอันนี้ผมยังเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่นะครับ <coughs> นะฮะก็บอกว่าตัวนี้บอกเลยว่าถ้าคุณได้ทดลองขับขี่แล้วแต่มันเป็นสไตล์ naked อาจจะ มีการปะทะลมหนักสักหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของพละกำลังที่มันมีเหนือมากเกินไปแต่ถ้าอยากขับขี่แบบว่าให้ไม่ต้องการ supercharge ไม่ต้องการพละกำลังที่มันเหลือเฟือ นี่ครับ Z1000R นะครับก็เป็น naked ที่ นะครับช่วยให้คุณสนุก ในขนาดเครื่องยนต์แบบ4สูบเรียง 1,000 ซีซี นะครับตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นแรดตัวหนึ่งนะฮะไรโน่ครับฉายาเขาคือเจ้าไรโน่ นะครับ <coughs> นี่คือ Z1000R เป็น Edition นะครับตัวนี้เป็น Edition สีสันสวยงามแล้วก็ชุดที่เป็น Suspension แบบว่าของ Öhlins นะครับมีตัว Adjust ปรับ ตรงนี้ด้วย นี่นะครับ <coughs> นะครับตัวนี้นะครับก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะบอกว่า มีความโดดเด่นด้วยสีสันนั่นแหละนะครับน่าจะเป็นสีที่เขาทำมาใหม่นะครับเป็นตัวของ Ninja ZX 10 RR SE นะครับเป็นตัวรหัส SE นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นที่แตกต่างไปจากตัวธรรมดารหัส SE ก็จะเป็นที่มันมีความ Special Edition ขึ้นมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในสีสันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Feature Option นะครับนี่ก็จะเป็นตัวโช้คอัพหน้าของโชว่าแบบมี sub tank มาให้ นะครับสีสันก็จะ ต่างไปจากตัว standard ทั่วไปเพราะว่านี่นะครับตัวที่เป็น standard นะครับ ZX-10R ก็จะเป็นสี เขาเรียกว่า lime green ที่เป็นสีประจำของค่าย Kawasaki อยู่แล้ว นะครับซึ่งแล้วก็ใช้เป็นลายนะครับซึ่งเป็นลาย texture ใหม่กราฟิกใหม่ที่ ใช้อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นในสนามแข่งหรือการขับขี่บนท้องถนนก็จะโดดเด่นด้วยสีสันแบบนี้ นะครับ <coughs> อีกหนึ่งความคลาสสิกนะครับไม่ใช่แค่ตัวที่เป็นตัว Z900 เท่านั้นนะครับความคลาสสิกจะมีในส่วนของ W Series นะครับในตัว W Series ตัว W900 นะครับโทษทีครับ W800 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ของคาเฟ่ ในเรื่องของการใช้ ไอโม่งนะครับชุดครอบในเรื่องของแฮนด์ นะครับที่มีความแตกต่างกันไปนะครับตัว W ก็จะมีตัวที่เป็นคาเฟ่ สไตล์หมอบเนี่ยคาเฟ่ก็สายหมอบแบบนี้นะฮะสายหมอบครับคาเฟ่มันต้องสายหมอบเท่านั้น นะครับถ้าต้องการแบบเฮ้ยต้องการแบบอยากขี่แบบไม่ต้องหมอบชิวๆได้ไหม สไตล์ชิลๆแบบคลาสสิกทั่วไปร่วมสมัยนี่เลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเป็น handlebar แบบนี้ขึ้นมานะครับก็ให้ความสบายในเรื่องของการขับขี่มากกว่าคาเฟ่นะครับแต่เรื่องของพละกำลังเรื่องของแรงบิด torque เร้าใจเหมือนเดิมเอานะครับนี่คือความคลาสสิกของตัว W800 ในของตระกูล W Series นะครับ <coughs> ลดลงมานะครับจาก 800 ก็ขยับลงมาสักนิดนึงนะครับเผื่อใครแบบ 800 มันใหญ่ไปไหมมันหนักไปใช้งานในเมืองจะลำบาก Kawasaki เองจัดให้ครับกับตัว W250 เครื่องยนต์ 250 cc อันนี้ก็แน่นอนว่ายังคงความคลาสสิกที่ยังเป็นในตระกูลของ W Series อยู่นะครับโหจานนี่จานดิสเบรกให้ใหญ่ไปเริ่มเทิมมาเลยนะครับ สูบเดียวนะครับให้แรงกระทุ้งแบบบุกบักบุกบักบุกบักเสียงเครื่องยนต์แต่ความคลาสสิกของ Kawasaki ให้มาในช่วงของชุดหลังนะครับ ให้มันเป็นแบบดรัมเบรกเพราะว่าด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ขนาด 210 แล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันเรื่องของการทำงานระบบดรัมเบรกนี่มันก็เรียกว่าเหลือเฟือแล้วนะครับมันก็เหลือเฟือแล้ว <coughs> นี่ครับ แล้วก็จากตัว 250 แหมมันอยากอาจจะให้เรียกว่าลูกชายขับไปทำงานขับไปเรียนหนังสือ ซึ่งไม่ต้องใช้พละกำลังที่มันเยอะเน้นในเรื่องของสรีระความสวยงามความโดดเด่น W175 เครื่องยนต์ 175 cc ต้องบอกว่านี่ดูอย่างผมครับนั่งนะฮะโอ้โหแม่ครับ เหมาะเลยครับ นั่งได้เต็มฝ่าเท้านะครับแล้วก็ระยะเบาะกับแฮนด์เนี่ยไม่ได้ไกลกันมาก สบายๆครับสามารถขยับได้เต็มที่เลยดูแล้วก็ไม่เทอะทะนะครับไม่เทอะทะ จะก้มต่างๆนะครับแล้วก็หนีสะพายกระเป๋ามีสัมภาระเดินทางได้สบายครับใช้งานในเมืองหรือว่าการออกทริปผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้นะฮะอันนี้ <coughs> นี่ครับ Vulcan นะครับในสไตล์ของรถ cruiser Vulcan S นะครับ650 ก็เรียกว่าเป็น cruiser ที่กึ่งๆเขาเรียกว่า cruiser chopper ก็ประมาณใกล้ๆกันนะครับมันอยู่ที่การดีไซน์ออกแบบในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ในเรื่องของท่านั่งต่างๆตัวนี้นะครับเขาบอกเป็น cruiser นะครับที่มีการออกแบบแล้วก็เน้นถึงความสปอร์ตเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นนะครับคุณสามารถที่จะสนุกสนานกับพละกำลังเครื่องยนต์ที่เป็นแบบสปอร์ตไปด้วยรวมไปถึงท่านั่งที่เป็นแบบ cruiser ให้ความสบายๆสำหรับการขับขี่เดินทางออกทริปเนียนๆไปเรื่อยๆเอาหน้าตีลมชมวิววิววิวเนี่ยเหมาะเลย <coughs> ในส่วนของสายลุยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ของ Enduro กันก่อนดีกว่า KLX 230 นะครับสำหรับสายลุย Enduro Off-Road ของ Kawasaki นะครับซึ่ง KLX 230 เนี่ยเปิดตัวมาได้เมื่อปีที่แล้วนะครับกระแสตอบรับดีมากในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์ในเรื่องของรูปทรงการดีไซน์ที่ มันดูไม่ใหญ่โตมันดูเพรียวกระชับ ถ้าดูจากด้านหน้ามาเนี่ยนะครับปีกหม้อน้ำเนี่ย ปีกหม้อน้ำอ่ะดูจากด้านหน้ามาด้านหน้าครับด้านหน้าครับ ปีกหม้อน้ำมันจะไม่กว้างมาก นะครับมันสามารถที่จะเวลาเข้าป่าเนี่ยมันจะไม่เกะกะในเรื่องของการกิ่งไม้หรืออะไรต่างๆนะครับมันก็จะเพรียวกระชับ ขับขี่ได้สบายนะครับอาจจะมีการเพิ่มเติมเสริมออปชันเล็กๆน้อยๆ กับการใช้งาน เพื่อให้เหมาะเรื่องของการ์ดแฮนด์ในเรื่องของ ออปชันที่จะให้มาท่อสูตรอะไรก็ว่าอันนี้ก็ไปเปลี่ยนเอาเองตามสบาย นะครับ <coughs> ซึ่งต้องบอกว่า สีสันโดดเด่น นะครับมีทั้งตัว ABS และก็ตัวธรรมดาซึ่งราคาก็จำแนกออกไปเพื่อความเหมาะสมของกระเป๋าแต่ละคนกระเป๋าหนักก็ซื้อหนักกระเป๋าไม่หนักก็ซื้อไม่ต้องหนัก <coughs> นี่ครับ ทางบกมีแล้วทางเรียบวิบากก็มีแล้วนี่ ในส่วนของทางน้ำ นะครับKawasakiมีเจ็ตสกี นะครับเพื่อที่จะรองรับการขับขี่ ด้วยการขี่การขับว่างั้นดิการขับในน้ำอ่ะนะฮะ อันนี้ก็ต้องเป็นโอ้โหตัวนี้แบบต้องบอกว่า คุณสามารถที่จะฟังเพลงไปได้สบายนะครับขับไปนะครับก็เปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับนี่มี jet sound นะฮะ โอ้ jet sound เจ็ตโอเลยนะฮะ เอาละครับ ในส่วนของ <coughs> การออกกำลังกายซึ่งทุกวันนี้ทุกคนชอบออกกำลังกาย สไตล์แบบ mountain ลุยๆนะครับสำหรับสายลุยเข้าป่าหรือว่าชอบแบบสไตล์ mountain bike เสือภูเขาต่างๆเนี่ยKawasakiเองก็มีรถจักรยานนะครับมารองรับด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต่างๆเนี่ยนะครับ ชื่อว่า EMTB นะครับ Mountain Bike นั่นเอง ตัวนี้น่าจะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ด้วยนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ตรงนี้ช่วยเป็นชุดมอเตอร์ไฟฟ้าของ Shimano นะครับเพิ่งเป็นแบรนด์ official คู่กัน <coughs> และพี่ใหญ่สำหรับ Touring Adventure Sport Adventure นะครับ ในตระกูลของ Versys ตัวนี้ Versys พันความใหญ่โตความดูพรีเมียมความดูที่เป็นสปอร์ตนะครับตอบโจทย์การขับขี่เดินทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันที่เสริมทางกระเป๋าด้านข้างนะครับกล่องหลัง windshield ปรับได้การ์ดแฮนด์ต่างๆเนี่ยนะครับทำให้คุณ ขี่ด้วยความปลอดภัย นะครับไปสนุกกันบนท้องถนน เก็บสัมภาระเดินทางไม่ต้องกลัวเปียกไม่ต้องกลัวเลอะ นะครับเครื่องยนต์4สูบเรียงตัวนี้เป็น Special Edition นะครับเป็นรหัสที่ลงท้ายด้วย SE เนี่ยมันก็จะเป็น Special Edition ซึ่งจะยกระดับมาตรฐานเกรดที่มันสูงกว่าตัวที่เป็น Standard ธรรมดา นะครับ ไม่ใช่แค่ตัว Mountain Bike นะครับตัว Road Bike อย่างเสือหมอบการออกกำลังกายการปั่นเพื่อที่จะ weight training หรือว่าจะเป็น cardio เนี่ยนะครับในส่วนของจักรยาน Kawasaki ก็นะครับออกแบบมาให้สำหรับนักกีฬาหรือว่าผู้ที่ชอบการขับขี่จักรยานรวมไปถึงนักแข่งในสังกัดของ Kawasaki เองเนี่ยอย่างติ๊กโน้ตทิติพงศ์วโรกรเนี่ยครับแชมป์ประเทศไทยเนี่ยก็ใช้จักรยานตัวนี้ในการ training ออกกำลังกายด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ครับ ความจี๊ดจ๊าดความจัดจ้าน ในเรื่องของการแหวกอากาศในเรื่องของความเร็วที่ เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกไปแล้วนะครับกับ Ninja H2 นะครับกับความเร็วทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูในเรื่องของการออกแบบรูปทรงนะครับ การใช้หลักแอโรไดนามิกการใช้มุมเหลี่ยมการที่ให้อากาศไหลผ่านในแต่ละจุดเนี่ยมันทำให้การพุ่งตัดอากาศเนี่ยมันทำได้รวดเร็วรวมไปถึงเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ supercharge นะครับมีการเปิดรอบการอัดอากาศเข้าไปเผาไหม้จุดระเบิด นะครับทำให้พละกำลังเครื่องยนต์มันมีแรงอัดกระชากพุ่งออกไปอีกนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าและ option เนี่ยมาเกือบเต็ม นะครับแต่ราคาก็เต็มเหมือนกันครับเต็มที่เลยฮะ นี่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าการดีไซน์ของช่วงหลังนะครับเป็นแบบ Pro Arm นะครับก็ต้องบอกว่ามันเน้นในเรื่องของพละกำลังแล้วก็ต้องมีความแข็งแรงด้วยเพราะว่ารถที่มันวิ่งเร็วแรงบิดแรง torque นะครับแรงกระชากที่มันมีสูงเนี่ย option หรือว่าการประกอบรายประกอบต่างๆเนี่ยมันต้องเอื้ออำนวยกันด้วย นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอา frame ธรรมดาหรือว่าการใช้ frame ของรถ superbike แล้วมาใส่เครื่อง supercharge เนี่ยมันไม่ match เอาละครับไอ้นี่ครับเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งฮะ ก่อนที่จะมาเจอกับตัว เปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับกับ Ninja ZX 25R เนี่ยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อน นี่ ต้องบอกว่านี่ เป็นการผ่าให้เห็นถึงการทำงานของเครื่องยนต์ในแต่ละส่วนในแต่ละจุด แล้วก็ในมุมนี้นะครับในโซนของมุมนี้นะครับเป็นโซนของ Racing Zone ซึ่งเป็นโซนของระดับแชมป์อย่างโจนาธานเลนะครับกับแชมป์ World Superbike 5 สมัยซ้อนกับรถ Kawasaki Ninja ZX 10 RR รวมไปถึงนะครับมีชุดแข่งนะครับซึ่งเป็นชุดแข่งของโจนาธานเลที่ใช้ในการแข่งขันนะครับมาโชว์ด้วยก็สามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูปได้ แล้วก็หมวกกันน็อก นะครับ ซึ่งก็เป็นหมวกที่มีการออกแบบการดีไซน์แล้วก็การวัดขนาดเนี่ยเฉพาะนักแข่งเอาละครับเดี๋ยวเราไปดู สักครู่หนึ่งนะครับเราจะพาไปดู ตัวใหม่ล่าสุด ว่านะครับหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ทำไมมันถึง ได้รับความนิยมทำไมมันถึงโดดเด่น นะครับ ในเรื่องของการดีไซน์เห็นไหมครับว่า มันไม่ใหญ่โตจนเกินไปแล้วก็มันไม่เล็กจนเกินไปนะครับการใช้ที่แบบชุด full fairing ที่มีช่องในการให้อากาศไหลผ่านไม่ว่าจะเป็นทางด้าน fairing ด้านข้างเห็นไหมครับว่าจะมี ช่องให้อากาศไหลผ่านอยู่นะครับ นะช่องนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของการ ให้ลมเข้าไประบายอากาศในเครื่องยนต์ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยพยุงรถ นะครับในการที่จะพากดรถหรือว่าในเรื่องของการเลี้ยวโค้งต่างๆเนี่ยลมมันสามารถที่จะผ่านเข้าไปกดทำให้เรา control รถได้ ดียิ่งขึ้นนะครับในชุด ระบบดิสเบรกตัวนี้เป็นจานดิสเบรกเดี่ยวแต่ให้เป็นตัวคาลิเปอร์ เป็นแบบ radial mount มาให้เลย4 pot นะครับซึ่งต้องบอกว่า นี่ นะครับ แต่ว่าเป็นจานเดี่ยวนะครับไม่ใช่เป็น twin disc นะครับเป็น disc เดี่ยวโช้คอัพหน้าแบบ upside down นี่นะครับแบบ upside down นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านบน นี่ครับความสวยงาม ชุดแผงคอนะครับชุดแฮนด์ที่จับอยู่ใต้แผงคอแบบ sport racing เลยนะครับจัดหนักจัดเต็มมาให้และชุดเรือนไมล์ครับ อยากได้อรรถรสของรถสไตล์ของ Racing Sport นี่ฮะ วัดรอบครับเป็นแบบอนาล็อกครับ เวลารอบเครื่องยนต์มันลากขึ้นมานะครับมันจะได้อารมณ์แบบรถสปอร์ตนะครับในสนามแข่ง และในส่วนของจอ LCD นะครับก็มีส่วนของบอกเกียร์ นะครับบอกเวลานะครับในเรื่องของ power ตัวนี้มีโหมดปรับได้นะครับมี range นะครับสำหรับการปรับค่าให้เหมาะสำหรับการขับขี่ในแต่นั้นๆนะครับในเรื่องของทิศเดินทางมีให้ครบหมดนะครับในเรื่องของการปรับในส่วนของจอ LCD สามารถปรับได้ทางจอยที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ความสูงเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าความสูงจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของ High Seat ขนาดนี้นะครับ สูง 168 นะครับก็เกือบเกือบเต็มเท้านะครับเกือบเกือบเต็มเท้านะครับ แล้วก็นี่ครับการขึ้นมานะครับนั่ง เรื่องของการหนีบในเรื่องของการ control รถนะครับชุดคลัตช์นี่ก็จะเป็นในเรื่องของคลัตช์เหรียญสามารถปรับได้4ระดับ 5 ระดับ 5 ระดับ จะให้ตึงมือจะให้เบามือจะให้นิ่มขนาดไหนก็ปรับได้ชุดโช้คอัพครับนี่ฮะ เป็นของนะครับโชว่า นะครับตัวนี้ การสะบัดไม่มีนะครับการสะบัดไม่มีนะครับ อันนี้ฮะ นะครับ ในส่วนของช่วงหลังนะครับนี่ให้ดูคลิปก่อน up และ down นะครับบางรุ่นนะครับได้แต่ up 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 เตะด้วยความเร็วรอบเพื่อต้องการความเร็วแต่เนี้ยคุณสามารถ change ลงก็ได้นะครับจาก5 4 3 2 1 ด้วยความเร็วเศษเสี้ยววินาทีเครื่องยนต์แทบยังไม่มีกระดิกเลยนะครับจึ๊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 บมันได้หมดฮะ และในส่วนของช่วงหลังนะครับนี่ก็ความแข็งแรงของสวิงอาร์ม นะครับแล้วก็ขนาดสเตอร์ข้างหลังนี่ให้มาขนาด50 ฟัน นะครับก็คือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับรถที่ออกจาก line up ส่วนใครจะไปปรับเพิ่มหรือปรับลดอันนี้ก็แล้วแต่ เนี่ยครับแล้วก็โช้คอัพนะครับจะวางแบบ เกือบแน่นอนซึ่งมีการซับแรง2ระดับ1 2แล้วเข้ามาที่ ส่วนโช้คอัพหลัง มันทำให้เรื่องของการซับแรงและเรื่องของการ control รถในโค้งเนี่ย smooth นิ่มนวลแล้วก็ control รถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและนี่แหละครับก็คือตัว Ninja ZX 25R นะครับที่ จะมาทำให้วงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็รถสปอร์ตขนาด 250 cc นะครับได้กลับมาโดดเด่นแล้วก็ให้สำหรับใครที่ชอบใช้นะครับชอบในเรื่องของความดุดันในเรื่องของเสียงเครื่องยนต์ที่มันเราจะบึ้ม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  นี่นะครับ4สูบเรียงกับ Ninja ZX 25R ครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับกับการที่เรามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันกับนวัตกรรมยานยนต์ของรถจักรยานยนต์ในแต่ละบูธในแต่ละค่ายว่ามีการเปิดตัวว่ามีอะไรที่มันก้าวล้ำนำสมัยไปแล้วบ้างนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาเข้าชมนะครับในงานของ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 ที่เมืองทองธานีก็สามารถมาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 26 กรกฎาคมนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเข้ามาร่วมชมและได้ประโยชน์ และได้รู้ถึงตัวรถต่างๆรวมไปถึงอาจจะได้รถกลับไปบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยและกดกระดิ่ง subscribe ไว้ จะรู้ว่าครั้งต่อไปเราจะมีกิจกรรมอะไรมาหรือว่าการไปไลฟ์ต่างๆหรือว่าการไปถ่าย vlog ต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ